เดี๋ยววันนี้ผิงจะมาสอนทำคลิปวิดีโอ ASMR ของกินแบบนี้กันนะคะ สอนตั้งแต่เจนภาพแล้วก็เอามาทำเป็นวิดีโอแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวคุณคลิกลิงก์นะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะ ลิงก์มันจะมีประมาณนี้นะคะ URL ประมาณนี้นะ เมื่อคลิกลิงก์มาแล้วเนี่ย มันก็จะเข้ามาสู่หน้าตานี้เนาะ จากนั้นเรา sign in กันก่อนนะคะ ตรงนี้เลย sign in with Google นะคะ คลิกที่ sign in ค่ะ จากนั้นคุณก็เลือก Account นะคะ ที่คุณต้องการจะ sign in เข้าไปได้เลยนะคะ ผิงก็จะเลือกของผิงเหมือนกันนะ อ่ะ ผิงก็จะเลือกเลย เมื่อ sign in เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ไปคลิกที่เปิด Whisk ได้เลยค่ะ จากนั้นให้ไปคลิกที่เข้าสู่เครื่องมือนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าในการเจนภาพเนี่ย เราเจนได้ฟรีอยู่แล้วนะตอนนี้เนาะ แต่ในส่วนของการเจนวิดีโอใน Google Vids เนี่ยค่ะ เราจะเจนได้ไม่กี่คลิปนะ ถ้าเราเจนวิดีโอ 1 ครั้งนะคะ เราจะเสียไป 20 เครดิต เขาให้เรามาแค่ 100 เครดิต เพราะฉะนั้นเราจะเจนได้แค่ 5 ครั้งเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเจนได้เยอะๆเนี่ย ก็แนะนำให้ไปสมัคร Plus หรือสมัครแบบ Pro นะคะ มันคือ Gemini เหมือนกันนั่นแหละค่ะ เพียงแค่เราย้ายมาเจนในตัว Google Vids เท่านั้นเอง ทีนี้เราก็จะเจนภาพเข้าไปเลยนะคะ ก็ตรงอธิบายแนวคิดตรงนี้ค่ะ เราก็ใส่พร้อมหรือคำสั่งการเจนภาพได้เลย จากนั้นเราก็พิมพ์คำสั่งเข้าไปตรงช่องนี้นะคะ แล้วเราก็ไปดูอัตราส่วนสักนิดนึงนะคะ ก็คลิกตรงนี้ได้เลย มันมี 3 ขนาดให้เลือกหรือ 3 สัดส่วนให้เลือกนะคะ ก็เลือกอันที่คุณต้องการนะคะ ของผิงก็จะเอาแนวนอนเนาะ อันนี้มันเป็นแนวตั้งก็เลือกแนวนอนแล้วก็คลิกที่ส่งได้เลยค่ะ เจนภาพได้เลย ตรงพร้อมเนี่ยค่ะ คุณสามารถเปลี่ยนจากกบสีเขียวเป็นอะไรอย่างอื่นได้เลย หรือคุณจะปรับแต่งเพิ่มเติมก็ได้ อาจจะไม่ได้เป็น Waffle ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ แล้วแต่นี่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ผิงชอบอันนี้นะคะ อันที่ 2 ถ้าคุณไม่ชอบเนี่ย คุณสามารถ gen ใหม่ได้เรื่อยๆ ได้เลยนะคะ แต่ของผิงเอาอันที่ 2 ตัวนี้ เมื่อได้ภาพมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ทำเป็นวิดีโอเคลื่อนไหวได้เลย เราสามารถทำผ่าน Google Vids ตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็คลิกที่ทำให้เป็นภาพเคลื่อนไหวได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็พิมพ์คำสั่งเข้าไปนะคะ ตรงช่องนี้ พิงใส่เข้าไปตามนี้แล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็กดที่ gen ได้เลยค่ะ ได้มาเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เรามากดเล่นดูเอา นี่ได้แล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะ แต่ในการ gen ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้สมัครแบบโปรมานะคะ เขาจะให้แบบฟรีมา100เครดิต ในการ gen ไปปุ๊บเนี่ย เครดิตมันก็จะลดลงไป แต่อันนี้ผิงสมัครแบบโปรไว้นั่นเองเนาะ ถ้าผิงจำไม่ผิดเนี่ย มันจะใช้ 20 เครดิตนะคะ ต่อการ gen 1 ครั้ง เท่าที่ผิง gen มาเนี่ย ถ้าผิงจำไม่ผิดมันเสียไปแค่ 20 เครดิตนะคะ แต่ถ้ามันผิดจากนี้พิมพ์มาบอกกันได้นะคะ จากนั้นถ้าเราต้องการจะดาวน์โหลดวิดีโอนะคะ ให้คุณไปที่คลังของฉันตรงนี้ค่ะ จากนั้นให้คุณไปคลิกที่วิดีโอนะคะ ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ มันก็จะมีวิดีโอขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะ คุณก็คลิกที่ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกที่ดาวน์โหลดตรงนี้ มันก็จะเข้าไปอยู่ในเครื่องของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ คลิปนี้ผิงจะสอนทำแค่เดียวนะคะ
ตัว
ส่วนตัวที่เหลือคุณก็ไปทำตามต่อได้เลยเนาะ แล้วก็เอามาตัดต่อรวมกัน แล้วก็เอาไปอัพบน YouTube หรือ Facebook เพื่อสร้างรายได้ได้เลยค่ะ หากคุณชอบวิดีโอดีๆ แบบนี้และอยากเป็นกำลังใจให้กับช่องผิงนะคะ อยากให้ผิงมีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ออกมาทุกสัปดาห์แค่คุณกดไลค์หรือคอมเมนต์ว่าขอบคุณ
เพียง
เท่านี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการ support ช่องผิงอย่างมากๆแล้วล่ะค่ะ
ซับ
กราบขอบพระคุณเลยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดวิดีโอดีๆ แบบนี้ทุกสัปดาห์ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องผิงเอาไว้ได้เลยนะคะ